เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ ต่อมาข้อ 3 รถโดยสารสาธารณะประเภท 1 จัดเก็บค่าโดยสารแบบอัตราเดียวตลอดสาย โดยกำหนดอัตราค่าโดยสารดังนี้อ่ะเขาก็ให้ค่าโดยสารมานะ มี 3 ประเภทไง บุคคลทั่วไป นักเรียน แล้วก็ผู้สูงอายุ อ่ะ ก็ 14 9 และ 7 บาทตามลำดับนะ ทีนี้เขาพูดต่อว่า ถ้าใน 1 วันเนี่ย ผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะประเภทนี้ทั้งหมด 2,420 คน แสดงว่า ผู้ใช้ทั้งหมดคือเท่านี้ คิดเป็นรายได้ 32,540 บาท โดยมีจำนวนบุคคลทั่วไปที่มาใช้บริการเป็น 10 เท่าของจำนวนนักเรียนและผู้สูงอายุรวมกัน จงหาว่าบุคคลทั่วไปนักเรียนและผู้สูงอายุมาใช้บริการอย่างละกี่คน อ่ะ โฟกัสตรงนี้ก่อน บุคคลทั่วไปมาใช้บริการเป็น 10 เท่าของนักเรียนและผู้สูงอายุรวมกัน อ่ะ งั้นพี่กำหนดให้นักเรียนเป็น x ผู้สูงอายุเป็น y แล้วกัน อ่ะ จำนวนนะจำนวน นักเรียนเป็น x ผู้สูงอายุเป็น y และไอ้บุคคลทั่วไปเป็น 10 เท่าของ x กับ y รวมกันก็ 10 คูณ x บวก y โอเคปะ ทีนี้ เขาบอกว่า 1 วันมีผู้ใช้บริการรถสาธารณะประเภทนี้ทั้งหมด 2,420 คน อ่ะ ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ไอ้3ก้อนเนี้ยรวมกันต้องได้ 2,420 ไง ก็คือ 10x บวก y บวก x แล้วก็บวก y เท่ากับ 2,420 อ่ะ กระจายเข้าไปนะ ก็จะได้ 11x บวก 11y เท่ากับ 2,420 ดังนั้นเอา 11 หารทั้งสมการ อ่ะจำได้ไหม เนี่ย 2 กับ 2 รวมกันได้ 4 ตรงกลางอ่ะ ดังนั้นพี่เอา 4 ออกตัด 0 อ่ะ ได้ x บวก y เป็น 22 เติม 0 ตัวหนึ่ง x บวก y เป็น 220 โอเคปะเอา 11 หารทั้งสมการ โอเคนะ อันนี้พี่เรียกว่าสมการที่ 1 แล้วกัน นะครับ ทีนี้ เรามาสนใจในเรื่องของเมทริกซ์กันบ้าง อ่ะ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า อ่ะ ให้ตารางค่าโดยสารมา อันนี้เราก็มองมันเป็นเมทริกซ์อันหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองอันนี้เป็นเมทริกซ์อ่ะ มันก็คือ 14 9 7 ใช่ปะซึ่งมันคือเมทริกซ์แบบ3คูณ1อ่ะ มิติคือ3คูณ1ดังนั้นเราต้องหา1คูณมิติ1คูณ3มาคูณกับมัน ซึ่งการที่ เราจะทำเป็นมิติ1คูณ3ได้ก็คือทำอันนี้เป็นแนวนอนนะครับ นี่ไง พี่ก็เขียนว่า อ่ะ 10x บวก y x แล้วก็ y เนี่ย เอาไปคูณกับเมทริกซ์นั้น เห็นไหม ก็จะได้แล้ว ได้อะไร ได้อะไร ได้จำนวนเงินไง ซึ่งทำไมพี่ถึงทำให้เป็นเมทริกซ์1คูณ1ก็นี่ไง เพราะว่าจะได้เขียนจำนวนเงินได้เลย รวมกันทีเดียว ซึ่งอันนี้มันคือเมทริกซ์อะไร1คูณ3ใช่ไหม อ่ะ อันนี้คืออะไร3คูณ1เห็นไหม3กับ3เจอกัน สุดท้ายเมทริกซ์ที่ได้คือ1คูณ1เห็นไหม นี่ก็จะไปคูณนี่ นี่คูณนี่ นี่คูณนี่ ถูกปะ ก็จะได้140 x บวก y บวก 9x บวก 7y เท่ากับ 32,540 กระจายเข้าไปก็จะได้เท่าไหร่ อ่ะ เอางี้ดีกว่า มีนิดนึง นิดนึง อันเนี้ย มันคือ7คูณ x บวก y แล้วบวก 2x ใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยมันมี 2x ที่ไม่ครบคู่ อ่ะ พี่ก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้น อ่ะ สองอันนี้รวมกันได้เลย เป็น 147 x บวก y บวก 2x เท่ากับ 32,540 ซึ่ง x บวก y อ่ะ จากสมการแรกอ่ะ เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ อยู่นี่ เราได้เป็น 220 พี่ก็แทน 220 ไปใน x บวก y ได้เลยไง อย่างนี้ใช่ปะ บวก 2x เท่ากับ 32,540 ซึ่ง เราจะได้ 2x เนี่ย ออกมาเท่ากับ 200 นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลองไปคูณดู อ่ะ คูณให้ก็ได้ อ่ะ 17คูณ22 อ่ะ 294 294 อ่ะ 4323 อ่ะ 3234 เนี่ย แล้วก็เติม0โอ1เห็นปะอ่ะ เนี่ย เราลบกันเนี่ย ได้ 200 พอดี x ได้ 100 นะครับ x ได้ 100 พอ x ได้ 100 พี่ก็เอากลับไปแทนใน x บวก y จาก x บวก y เท่ากับ 220 อ่ะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ เอ้ย ขอโทษ y เท่ากับ 120 ถูกปะอ่ะ โอเค ทีนี้เราได้ x เป็น 100 y เป็น 120 อ่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูตรงนี้ อ่ะ จำนวนเขาถามอะไร เขาถามว่า จงหาว่ามีบุคคลทั่วไปนักเรียนและผู้สูงอายุมาใช้บริการอย่างละกี่คน อ่ะ บุคคลทั่วไปเมื่อกี้เราเป็นอะไร อ่ะ บุคคลทั่วไป มันคือ 10 คูณ x บวก y ไง เพราะฉะนั้นมันก็คือ 2,200 คน ถูกปะ อ่ะ นักเรียนคือ x ก็100คนเลย แล้วก็ ผู้สูงอายุ คือ120คน จบแล้วได้คำตอบ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้เห็นไหมก็ ไม่ได้ยากอะไรมาก2ตัวแปร2สมการนะครับผมเห็นไหม ก็ประมาณนี้ใช้เมทริกซ์นิดเดียวจริงๆข้อนี้มันเหมือนจะเป็นโจทย์ปัญหา2สมการ2ตัวแปรมากกว่าด้วยซ้ำจริงๆก็เหมือนแบบ พี่เขียนเมทริกซ์ขึ้นมาเพื่อให้แบบ สบายใจจริงๆก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ใช่ป่ะล่ะแต่ไหนๆมันอยู่ในบทเมทริกซ์ไงก็เขียนไปนิดนึงก็แก้สมการดีๆหาเลขดีๆระวังตัวเลขแล้วกันข้อนี้ไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรนะครับผมสำหรับข้อ3ใช่ไหมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ